พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้พาทุกท่านมาชมภาพมอเตอร์ไซค์ต้นแบบ CX-02 จากงาน Motor Expo 2016 ที่อินเดีย จัดขึ้นระหว่างวันที่ 3 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2559 ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้นะครับ Honda ได้มีการเปิดตัวรุ่น CX-01 ไปในงาน Auto Expo 2014 เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ครั้งนั้นนะครับใช้ Honda CBR 250R เป็นโครงสร้างหลักในการพัฒนา แต่ในครั้งนี้นะครับสังเกตดูจะเห็นว่าเจ้า CX-02 นั้นนะครับใช้โครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์ของรุ่น CBR 500R มาเป็นต้นแบบในการพัฒนาต่อยอด สังเกตดูจะเห็นนะครับว่า subframe อลูมิเนียมที่มีทรงลักษณะคล้ายๆกับ space frame ของดูคาติขณะเดียวกันนั้นนะครับ upside down หน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้า LED 2 ชั้นพร้อมด้วยไฟหรี่แบบ Running Daylight สวยงามมากครับ สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ารูปดีไซน์นั้นคล้ายคลึงกับ CB 500X แต่มีความแหลมคมโฉบเฉี่ยวที่มากกว่า ด้านหน้านะครับจะมีความ aggressive design ที่มากกว่า CB 500X อย่างเห็นได้ชัด ในภาพรวมแล้วนะครับหลายคนคงบอกว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์ 250 cc หรือ 300 cc ในตระกูลของ CBR 300R หรือจะเป็นเครื่องยนต์ 150 cc ปรับไซส์ย่อส่วนนะครับเป็น sport adventure ที่มีความทันสมัย โดดเด่นเร้าใจ ผมเชื่อว่าหลายคนคงคิดแบบนั้น จุดที่หลายคนอยากเห็นเป็นอย่างยิ่งก็คือบังโคลนหลังที่ติดยึดกับปลาย swing arm นะครับรุ่นนี้ออกแบบท่อไอเสียเป็นลักษณะของปลายคู่นะครับให้ความโดดเด่นที่เร้าใจ ขณะเดียวกันนะครับดิสเบรกหน้าจานเป็นลายคลื่น แล้วก็เป็นแบบ radial mount 2ลูกสูบนะครับของนิสซินชุดไฟหน้าโดดเด่นมากครับรุ่นนี้ handlebar ทรงกว้างพร้อมด้วยนะครับการ์ดแฮนด์ที่มีไฟเลี้ยวติดไว้แบบ LED ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่านี่คือ concept bike อย่างแท้จริง ออกแบบขึ้นมาเพื่อการโชว์โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่ามันมีรถมอเตอร์ไซค์รุ่น CB 500X อยู่แล้วนะครับ เป็นตัวจำหน่ายในขณะนี้ ดังนั้นรุ่นนี้จึงเป็นรุ่นที่มีการออกแบบมาเพื่อการดีไซน์ของ concept bike อย่างแท้จริง หลายท่านนะครับสอบถามถึงเจ้า CX-01 มีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างในอนาคตอันใกล้นี้มีโอกาสได้เห็นตัวจริงหรือเปล่า ต้องบอกเลยนะครับว่า CX-01 นั้นเป็นต้นแบบอีกคันหนึ่งที่หลายคนเฝ้ารอคอย แต่คงต้องบอกอย่างตรงไปตรงมาครับว่าโอกาสเป็นไปได้นั้นมีน้อยกว่านะครับ SFA 150 ขนาด 150 cc ครับ และท้ายนี้คงต้องบอกว่านะครับถ้ารุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 250 300 cc หรือ 150 cc ทุกคนคงตื่นเต้นฮือฮามากกว่านี้ โดยเฉพาะคนไทยนะครับที่หลายคนเฝ้ารอคอย Honda ทำ Adventure Sport ขนาดเล็กออกสู่ตลาด เรื่องราวของอนาคตจะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ